ใจ
คอยทางที่นางรองจากน้องอะอายสกุณาพรเล่นดนตรีโดยกำนันแพรหนึ่งสองสาม
ใจ
ใจผู้สาว เอา
อีหยัง
หนูจะหัวเราะ
ใจ
โอ้
ผู้
ย
ฮะ
ไม่หยัง
มันกำลังสิไปนั่งร้องอีกแล้ว คนละมันคนละเพลงได้ล่ะ
คือว่าให้
นางร้องกระถือละเพลงบอกว่าเพลง
อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคน
โอ้ยขอลองบอใด
บอบอบอ
โอ้เอาซะเออเอาได้ได้อันนี้ก็ได้สัน
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี
ห้ากว่า
ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ใยดี
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิเพื่อเป็นเกียรติเพื่อเป็นเกียรติ
ถนน
เออ
สามล้านวิว
เออ
คอยจะเป็นผู้เรียนดนตรีเอง
เออเอา
ฮะ
เล่นอันไหนบาทนี่
เล่นยังมาเนี่ย
อย่าง
สิเล่นอันไหนดนตรีนั่น
เอามีแสงไอ้เป้าอยู่ตีอยู่หัน
เล่นให้ร้านร้องหลังจะสร้องไปเปลี่ยนบัตรนี่แพ้
เมื่ออาชีพอยู่แล้วว่าเป็นเจ้าพระเอกนักดนตรีคุบที่หลัง
เอาไปยังสั่นบอกไม่ไฟลองเพลง
เออเอาเอา
แล้วก็จะเป็นผู้เรียนดนตรี
เออ
เล่นหยังล่ะ
เอาคีย์บอร์ดก็เขาเรียนมาไหม
เอาที่
ตี
เอาลองดู
เอาลองเบิ้ง
อีหลาเย็นนี่
โอ้ยจะเป็นยังเนาะ
โอ้ยแพ้เอ้ย
ขี้เดียดดากได้หันบัน
เออเบิ้งนี่คือการมุดเข้าไปเพื่อที่จะอ่าเล่นชีบอร์ดของนั้นแพ้อีหลาไปไหนบัดดิ
ดากเหมือนปู่อ้วนเลยอ่ะ
มาลาบะจะ
นะ
ไม่อยาก โอ้
เออเอา เออทั้งดิด เอาอีหลาลอง
โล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 
เออเอาจานแจมถือไหมเนี่ย เออให้อาจารย์กาตาถือให้
ลองเลยลูก
เออ นี่คือบทเพลงจากน้องอะอายสกุณาพรครับ
ขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อน ขึ้นก่อนเลยใจ
คอยทางที่นางรองจากน้องอะอายสกุณาพรเล่นดนตรีโดยกำนันแพรหนึ่งสองสาม
ใจ
ใจผู้สาว เอา
อีหยัง
หนูจะหัวร้อนสิลูกหนูหันหน้าไปทางโน้นหนูไม่ต้องไปดู
หัว เราต้องมีสติลูกในการร้องเพลงเราต้องมีสติ
เออเออเรามีสติใช่เราต้องมีสติ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องหันดูอ่ะหนึ่งสอง
ไม่ไม่ต้องโฟกัสที่ดนตรี
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่
เอาไหม
เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง
เยี่ยม
ถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี
เออ
ผู้บ่าวอุบล
เออ
คุณย่าเดี๋ยว เดี๋ยว
เด้
เดี๋ยว มันมาเป็นเพลงได้ไอแพ้
อะไร
อีหยัง
เออ กดอีหยังสั่นมัน
มันไม่เป็นเพลง
เออ
นี่
เออ
ลูกเราไม่ต้องโฟกัสดนตรี
ทำไมไม่มีเสียง
เอาเอาที่เอาไม่จบเพลงเดี๋ยวไอ้
เออ
ไอ้ตีกลองก็ได้
เออ
โอเค
ไอ้ เออ
โอ้ยจะเสด็จยังจะสิเข้ากันนอนบานเนาะ
เอาขึ้นเพื่อน
ตีกลองแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนมองเปลี่ยนแนวเหตุแล้วบัดนี้
จานเทียบเอ้ย เปลี่ยนนักเหตุอีกแล้ว แพ้ของห่างต้นเขาอื่น
ลองมวนๆได้ละ
ครับผม
ตีไม่ถึงนะตีไม่ถึงนะ อย่างเงี้ยเพลงอย่างนั่งร้องก็เป็นสั้นบัน
ไม่ยัง
เพลงอย่างเพลงเนี่ยคือเพลงสั้นมันเป็น
แกมาหูจักเขาเสกเศร้าคักเนาะ
โอตี ขอโทษ
นั่งร้องนั่งร้อง
เออนั่งร้อง
อายนั่งร้องลูก
ชิงสามชิง
อีหล่าว่าต้องหันไปเบิ้งไหมลูก
หลานมาตั้งปูพี่อีหลานมาตั้งปูพี่
เอาอีอีหล่านางลงเออนั่นแหละ
เลาะ นี่ลูกลูกร้องไปเลยไม่ต้องมอง
เออ เออ
มองสแตกอะไร ร้องไปเลย
เออ
หนูอยากให้ ใจ ผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบล คนไกลอายบ่ใหญ่ดี หยุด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 
ไม่ยังอ่ะ
บัดกูตีเขามันกระเบกไว้หาห้าขวบเลย
เอากระหนูจือว่าซ้ำนี่แม่
โอ้ตายแล้ว
หนูเจือว่าซ้ำดีเอาเอาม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 ีแนวสิบอกพี่บอกน้องครับ